เรื่องนี้อย่างที่ทราบกันแล้วว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับ กรณีความผิดว่าด้วยการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวเป็นคดีพิเศษนะครับ แล้วก็ส่วนความผิดที่เราดู พิจารณาควบคู่ไปด้วยก็คือความผิด เกี่ยวกับเรื่องความผิดว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐนะครับ นี่ความผิดในเรื่อง การประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวเนี่ย ก็คือเราดูว่า ในส่วนที่คนไทยที่ ถือหุ้นอยู่เนี่ย เราก็ต้องพิสูจน์ว่าคนไทยนั้นมีการถือหุ้นโดยอำพรางหรือเปล่าอันนี้เป็นประเด็นหลักที่ได้รับรายงานจากคณะพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งเรื่องนี้ กรมได้มอบหมายให้ทางรองสุรวุฒิเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนแล้วก็ประกอบไปด้วย หน่วยงานต่างๆของกรมไม่ว่าจะเป็นกองความผิดว่าด้วยการเสนอราคา ต่อหน่วยงานของรัฐกองคดีคุ้มครองผู้บริโภค แล้วก็มีกองคดีความมั่นคงซึ่งรับผิดชอบเรื่องนอมินีครับ ตรงนี้ที่ได้รับรายงานจากการตรวจสอบเนี่ย ในเบื้องต้นเรา ได้ไปดู ตรวจสอบที่บ้านของคุณ ประจวบนะครับประจวบซึ่งอยู่ที่ โพนทรายที่101ครับแต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่อยู่ แต่ว่าคณะพนักงานสอบสวนได้ สอบสวนภรรยาเขานะครับ ก็ได้ทราบว่าภรรยาเขาบอกว่า มีรายได้น้อยมากทำงานรับจ้างนะครับทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างนั่นแหละแต่ว่ารับจ้างได้เงินเดือนแค่ ประมาณ10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ดูแล้วก็ แนวโน้มเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่สอดคล้องกับการที่เขาไปถือหุ้นใน นิติบุคคลในหลายๆนิติบุคคลนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งบ่งชี้อันหนึ่งที่น่าเชื่อแล้วก็เราได้รวบรวมหลักฐานไว้ในสำนวนการสอบสวนแล้วนะครับตรงนี้ก็มีแนวโน้ม มากขึ้นเรื่อยๆที่จะดูแล้วเป็น ถือหุ้นอำพรางหรือนอมินีนั่นเองนะครับ อันนี้คือคุณประจวบที่เราไปดูที่101นะครับแล้วก็ในส่วนนี้คณะพนักงานสอบสวนก็ได้ทำโครงสร้าง รายชื่อกิจการร่วมค้า ที่บริษัท China Railway Number 10 นั้นได้เข้าร่วม ในกับนิติบุคคล หลายๆที่นะครับแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสไปที่ กิจการร่วมค้าที่ ไปจอยกับ บริษัท อิตาเลียนไทยซึ่งเป็น ผู้ที่ได้ ชนะในการแข่งขันราคา ในกรณีของตึกสตง.เป็นเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ อยู่ระหว่างคณะงานพนักงานสอบสวนก็รวบรวมหลักฐานอยู่ นะ ตรงนี้มีอะไรที่จะสอบถาม
กรณีที่ของนอมินีครับ เมื่อกี้มีประจวบส่วนโสพลแล้วก็มานัสเนี่ยยังไงต่อนะครับท่าน
โสพลกับมนัสก็กำลังติดตามอยู่
ครับเดี๋ยวก่อนเข้าสู่เดี๋ยวจะให้ทางอาจารย์เจี๊ยบช่วยวิเคราะห์เบื้องต้นให้เห็นว่าการตรวจบัญชีแล้วเป็นยังไงทำไมถึงเราเชื่อว่าน่าจะเป็นการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวในเบื้องต้นครับ
ค่ะก็จากการติดตามผู้ถือหุ้นทั้งหมด 3 คนนะคะรวมถึงนายโสพลนายประจวบแล้วก็นายมานัสด้วยนะคะตั้งแต่ทั้ง 3 คนนี้นะคะประกอบกิจการเนี่ยตั้งแต่การเริ่มก่อตั้งนิติบุคคลเลยนะคะแล้วก็ร่วมกันเป็นผู้ถือหุ้นแล้วก็ผู้ก่อตั้งนะคะซึ่งในขณะแรกนะคะก็จะมีนาย มานัสนะคะถือหุ้นถึง 306,000 หุ้นณวันที่ก่อตั้งนะคะแล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็มีการโอนหุ้นนะคะไปให้กับนายโสพล นะคะ ทำให้หุ้นของตัวเองเนี่ยเหลือแค่เพียง3หุ้นตรงนี้นะคะเรากำลังติดตามอยู่ว่าการโอนหุ้นระหว่างการนั้นเป็นการซื้อขายหุ้นโดยแท้จริงหรือไม่อย่างไรนะคะประกอบกับ บุคคลทั้ง3นะคะที่เป็นผู้ถือหุ้นเท่าที่ทราบณขณะนี้นะคะก็ยังไม่เคยประกอบอาชีพในเรื่องของการรับเหมาก่อสร้างมาก่อนนะคะแล้วเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทขนาดใหญ่ขนาดนี้แล้วรับงานภาครัฐนะคะรวมไปถึงในเรื่องของ บุคคลทั้ง3นะคะมีนายโสพลนะคะเข้ามาเป็นผู้บริหารงานนะคะร่วมกันกับคนจีนหนึ่งท่านนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ ดำเนินการตรวจสอบเอกสารเพิ่มเติมอยู่ค่ะ
เราพิจารณาเบื้องต้นแล้วเนี่ยจะให้เห็นภาพรวมนะครับคือทางกรมสอบสวนคดีพิเศษรับโจทย์นะมาจากทางรัฐบาลแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยว่า สาเหตุที่มันเกิดขึ้นที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องค้นหาความจริงให้ปรากฏว่าในส่วนที่เขามาทำเป็นนอมินีแล้วก็เอาสร้างตัวเองมาจอยเวนเจอร์โดยอ้างตัวเองว่าเป็นใครเนี่ยเป็นการแสดงเอกสารคำเป็นเท็จเพื่อจะเข้าประมูลงานกับภาครัฐทั้งหมดที่เราเจอนะฮะทั้งหมด29โครงการในปัจจุบันนี้จะเป็นเงินประมาณสัก 22,000 ล้านในโครงการตามสัญญานะครับถ้าเราพิสูจน์ได้ทั้งหมดนี่ว่าเอกสารแท้จริงแล้วเนี่ยของคนต่างด้าวเนี่ยไม่สามารถนะครับคือเขาแสดงตัวเองว่าเป็นไทยที่ยังไม่มีประสบการณ์ทางด้านการประมูลงานและมาจอยกับคนไทยที่มีด้านประสบการณ์ทางด้านการประมูลงานโดยที่คนไทยเนี่ยเขารู้เห็นเป็นใจหรือไม่แล้วก็เอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเราก็ตรวจสอบพบว่าแล้วคุณทำได้ไหมแล้วทำจริงไหมแล้วก็เป็นเอกสารเป็นบริษัทกิจการลูกค้าที่มาจากต่างประเทศจริงไหมอันนี้เราจะค้นพบให้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าท้ายสุดแล้วในโครงการทั้งหมดมันเป็นโครงการก่อสร้างเกือบทั้งหมดรวมทั้งโครงการที่29เนี่ยเป็นโครงการที่เกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงนะครับซึ่งเรื่องนี้จะขอเวลาภาคส่วนสัก2 เดือนไม่เกินนะครับจะขออนุญาตใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันจะต่อเชื่อมเป็นจิ๊กซอว์มาจากการทำไมถึงเป็นต่างด้าวทำไมถึงปลอมเป็นอำพรางเป็นคนไทยแล้วทำไมต้องเข้ามานะครับประมูลกิจการในบ้านเราแล้วทำไมตัวเขาเองไม่ประมูลเองแล้วทำไมประมูลก็คุณเป็นคนไทย จริงไหมฮะถ้าคุณเป็นใครคุณก็ประมูลเองทำไมคุณต้องอำพรางตัวเองแล้วทำไมคุณต้องมาร่วมกับคนที่มีชื่อเสียงทำให้รัฐเนี่ยเชื่อมั่นในเรื่องของการประมูลคนมันถึงเกิดเหตุการณ์ที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องเลวร้ายแล้วก็มันเป็นเขาบอกว่าเป็นตึกเดียวที่อยู่ห่างที่สุดของแผ่นดินไหวแล้วล่มคือเป็นประวัติศาสตร์ซึ่งขึ้นหน้าหนึ่งว่าเป็น ตึกที่สูงที่สุดจากแผ่นดินไหวนะครับและห่างที่สุดแล้วก็ล่มสลายลงมาครับ ครับ
ท่านรองคะแสดงว่าก่อนหน้านี้บริษัท China Railway เขามีการยอมขาดทุนไปประมูลโครงการอื่นในราคาที่ต่ำถูกไหมคะเพื่อให้ตัวเองมีผลงานจนได้รับความน่าเชื่อถือประมูลโครงการใหญ่ได้
จากที่เห็นนะครับที่ของโครงการโทษทีนะครับของโครงการสตงเนี่ยก็คือราคากลางมัน 25,000 ล้านนะครับเขาประมูลมาอยู่ที่ 2,100 ซึ่งอยู่ว่าอยู่ในเกณฑ์สัก 15% ซึ่งไม่เลยกฎเกณฑ์ที่บ้านเรากำหนดแต่ลักษณะอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นการ ถ้าชาวภาษานักก่อสร้างก็เรียกว่าฟันงาน นะครับเป็นการฟันงานเพื่อจะบีบตัวเองลงมาทั้งที่จริงๆแล้วในหลักการของสตงเนี่ยราคากลางเนี่ยเข้มข้นมากนะครับ 25,000 ล้าน 2,500 ล้านเนี่ย 2,500 ล้านเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานเกณฑ์ขั้นต่ำที่อันนี้แล้วแต่ทำไมเขายังบีบลงมาได้อีกเกือบ 300-400 ล้านนะครับเป็นสิ่งที่เราจะค้นหาความจริงว่าคุณเอาความเท็จอะไรมาแสดงหรือแสดงข้อจริงข้อที่จริงอย่างไรที่ทำให้รัฐหลงผิดและอำพรางไปเป็นเช่นนั้นครับ
แสดงว่าตอนนี้เหมือนกับว่าจะไม่ใช่แค่ China Railway อย่างเดียวแล้วที่อาจจะมีความผิดบริษัทที่เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยจะโดนตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็อาจจะ มีความผิดไปด้วยกัน
เรียกว่าสอบสวนนะสอบสวนร่วมกันทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้ามันผิดก็คงจะผิดคนเดียวก็น่าจะยากนะครับในหลักการ ครับ
แล้ว13บริษัทอันนั้นคือชื่อเดียวกันหมดเลยเหรอคะเป็นชวนหลิงมูมนัสประจวบ แล้วก็โสพลคือใช้ชื่อสามสี่ท่านนั้นเป็นนอมินีหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับตามที่ปรากฏตามนี้เลยครับ นะครับมันก็เลยทำให้เราวิเคราะห์แล้วก็ทางท่านอาจารย์เจี๊ยบได้กรุณาวิเคราะห์ให้เบื้องต้นว่าอย่างนี้แหละคือรูปแบบของการอำพรางการถือหุ้นครับ
ท่านคะที่ผ่านมาทั้ง4คนเคยปรากฏในเอกสารของโครงการต่างๆหรือว่าไปทำงานจริงๆนะหรือว่าเขาแค่มีชื่ออย่างเดียว
ตอนนี้เบื้องต้นเป็นอย่างนี้อยู่ครับจากที่ไปลงพื้นที่แล้วก็ยังเป็นตามที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่นะครับว่าเป็นบุคคลที่ไม่สามารถจะมีหุ้นได้ขนาดนั้นได้จริงนะครับ
บริษัทอื่นๆเนี่ยครับบริษัทอื่นๆเนี่ยครับในการตามตัวของกรรมการมาสอบปากคำหรือว่ามาให้ข้อมูลนี้ ยากไหมครับหรือว่า ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ยัง นะบริษัทอื่นยังไม่ได้เกี่ยวข้องนะแต่เพียงแต่ว่าเราให้เห็นว่าไอ้โครงการแผนประทุษกรรมเป็นแบบนี้แล้วก็ที่ไปจดงานกับภาครัฐแล้วก็เราจะเข้าไปดำเนินการตรวจสอบให้เห็นภาพรวมเพราะมันจะสื่อเห็นในเรื่องการแสดงข้อเท็จจริงนะครับ
ถ้าอย่างนั้นขอเจาะ5โครงการที่อยู่ในของสตงครับมันจะมีผู้รับจ้างก่อสร้างเนี่ยมี2บริษัทก็คือ China Railway แล้วก็อิตาเลียนไทยส่วนอันนึงคือเป็นผู้จ้างก่อสร้างอันนี้ครับได้มีการตรวจสอบแล้วมีการเหมือนเรียกมาสอบเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ทั้งหมดอยู่ในกระบวนการนะก็รวมทั้งควบคุมงานด้วย
พนักงานสอบสวนน่ะเราคือตัวเขาไม่อยู่นะครับเขา ออกจากบ้านไป 2-3 วันนะครับจากที่บันทึกปากคำมา แล้วก็ภรรยาเขาให้ถ้อยคำว่า ตัวสามีเขาเนี่ยคือคุณประจวบสิริเขตเนี่ย ทำงานรับจ้างได้เงินเดือนประมาณเดือนละ10,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เราเห็นว่ามันไม่สอดคล้องนะครับไม่สอดคล้องกับการที่เขามาถือหุ้นในหลายๆบริษัท นะครับ
ขอเรียนนิดนึงว่าภรรยาเขาเล่าให้ฟังไหมคะว่าวันที่สามีกลับไปบ้านพูดถึงเรื่องตึกสตงถล่มไหมคะ
ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูด
กลับไปแบบเงียบๆทำเหมือนไม่รู้อะไร
ครับครับ
ไม่ได้บอกภรรยาไว้เหรอคะ ที่บอกว่าหายออกจากบ้านไป 2-3 วันไม่ได้บอกภรรยาไว้เหรอคะว่าไปที่ไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอก
ท่านครับผมขอนิดนึงเรื่องของชาร์ตฝั่งนี้ 29 รายการที่ China Railway มีการจัดซื้อจัดจ้างกับของทางรัฐ ทั้ง 29 อันนี้ครับมีอันไหนที่มีการส่งล่าช้าหรืออันไหนที่มันเป็นข้อพิรุธที่ทางเรามีการตรวจสอบไหมครับ
ยังอยู่ในระหว่างตรวจสอบเลยครับอย่างที่บอกตอนนี้เราโฟกัสเรื่องนอมินีเป็นหลักแล้วก็สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ง่ายที่สุดก็คือบุคคลไทย3คนนั้นที่เรามาดูฐานะรูปว่าสอดคล้องหรือไม่อันนี้เป็นเบื้องต้นที่เราจะพิสูจน์ก่อนส่วนไอ้ที่อันอื่นๆนะครับ ก็อยู่ในระหว่างรวบรวม อันนี้เราทำชาร์ตโครงข่ายให้เห็นเฉยๆแต่เรามาโฟกัสในส่วนของที่กิจกรรมร่วมค้าที่มันเกิดเหตุนี้ เพราะว่าในหลายๆที่เนี่ยก็ยังไม่เกิด อย่างอาคารยังปกติอยู่นะฮะเราจึงมาดูในเรื่องของกิจกรรมร่วมค้า ITD กับ CREC เป็นหลักก่อนที่เรารับเป็นคดีพิเศษนะครับ
อธิบดีครับพอดีเวลาเราไปตรวจที่ไหนก็เห็นว่าเอกสารมันหายหมดหรือว่าเขาหอบเอกสารหนีอย่างนี้ค่ะก็คือประชาชนก็เลยหวั่นใจว่าเอ๊ะแล้วเราจะได้เอกสารหลักฐาน ที่จะดำเนินคดีกับกลุ่มคนเหล่านี้ยังไงอะคะ
ตรงนี้เราพยายามเร่งให้เร็วที่สุดอยู่แล้วครับ แล้วก็เราก็มีอำนาจในการที่จะ แสวงหาติดตามพยานหลักฐานต่างๆนะครับแต่ว่าตรงนี้เราไม่สามารถเปิดเผยได้ในรายละเอียดนะครับ
คือเราก็คือมั่นใจว่าจะได้เอกสารที่สำคัญมาไหมคะเพราะว่าเห็นเขาหลบหนี
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ เรา เอกสารมีมันมาได้หลายทางนะมาเก็บไว้ในที่หลายทางนะครับ
แล้วก็เหมือนมีรายงานข่าวว่าบริษัทไชน่าเขาเหมือนจะไปเกี่ยวข้องกับบริษัทยางที่หนึ่งอะค่ะแล้วมันมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องในวันแกรนด์โอเพนนิ่งปี60ด้วยตรงนี้ DSI มีข้อมูลยัง
ยังครับยัง แต่ว่าเราก็มุ่งพิสูจน์ความผิดที่เราตั้งข้อกล่าวหาเขานะที่รับเป็นคดีพิเศษก่อนนะครับส่วนความผิดที่ดูแล้วจะไปเกี่ยวพันกับบริษัทอื่นในเรื่องอื่นเนี่ย ก็เดี๋ยวก็เป็นทีหลังนะครับในการรวบรวมหลักฐาน
นะครับรายการที่ 29 ที่มันมีบอกว่าส่งล่าช้าของการกีฬาแห่งประเทศไทย อันเนี้ยเรามีการตรวจสอบแล้วก็มีการดำเนินคดียังไงบ้างครับมันมีการล่าช้าเกิดขึ้น
อย่างที่เรียนไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ลงไปรายละเอียด
ครับ
นะครับ เดี๋ยวต้องใจเย็นนิดนึงวิ่งก็เราก็เร่งรับเป็นคดีพิเศษโดยเร่งด่วนอยู่แล้วทาง กองคดี ความผิดว่าด้วยการเสนอราคานะครับที่เป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้ ก็เร่งรับเป็นคดีพิเศษโดยเร็วเลยแล้วก็ขณะนี้ก็รวบรวมเป็นหลักฐาน
ท่านคะเบื้องต้นจะมีหน่วยงานไหนมาร่วมตรวจสอบบ้างไหมคะ
กำลังพิจารณากันอยู่ครับก็คงมี หลายหน่วยที่เราต้องประสานงานนะครับ อย่างที่ ได้เรียนว่าเหตุการณ์ในเรื่องนี้จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้รับมอบหมาย หลายกรณีไม่ว่าเป็นเรื่องการตรวจสอบ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ การเยียวยา การติดตาม วัสดุหรือเหล็กที่ได้มาจาก บริษัทที่เป็นข่าวอยู่ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยไปอยู่ใน การก่อสร้างในโครงการใดบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ
บริษัทซินเคอร์หยุนอันนั้นก็เป็นลักษณะนอมินีเหมือน กันไหมคะ
ตรงนั้นเราดูเพียงว่าเขาเป็นผู้ขาย สินค้าให้กับ บริษัท ที่เกิดเหตุอันนี้นะครับแล้วก็ทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้ไปตรวจพบว่า มีบางรายการที่อาจจะไม่ได้คุณภาพตามมาตรฐาน ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ท่านคะอยากให้บอกประชาชนนิดนึงค่ะว่าทุกวันนี้ไชน่าเรลเวย์เขามีสำนักงานกี่ที่กันแน่เหมือนพอเกิดเหตุเขากระโดดไปแล้ว3อาคารค่ะ
ตรงนี้เราพบว่าเขาใช้ที่อยู่ที่เดียวกันในหลายที่นะครับที่อยู่ที่เราพบว่าที่อยู่ที่ทุ่งครุเนี่ย นอกจากบริษัทนี้แล้วเนี่ยเขายังใช้เป็นที่อยู่ของนิติบุคคลอีก 4-5 แห่งด้วยกัน อันนี้เป็นข้อพิรุธที่เรารวบรวมไว้ในสำนวนการสอบสวนทั้งหมดนะครับ
แล้วล่าสุดเราเจอไหมคะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เขาอยู่ณที่แห่งไหนอะคะ
ใครครับ
บริษัทสำนักงานเขาว่าจริงๆแล้วตอนนี้อยู่ไหนอะ
เรามีข้อมูลไหม เดี๋ยวขอตรวจสอบนะครับ
ทีนี้เอกสารที่เขาไปขนย้ายออกมาที่ตำรวจยึดไว้อะค่ะตอนนี้ตำรวจได้ส่งมอบให้ DSI ด้วยไหมคะ
ยังครับเดี๋ยวคงจะเมื่อเรารับเป็นคดีพิเศษแล้วเนี่ยมันจะมีกระบวนการที่เราจะไปขอเอกสารหรือเขาต้องส่งมอบถ้ารับคดีไว้ก็ต้องส่งมอบสำนวนมาครับ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ดูตัวเอกสารที่ตำรวจยึดมาใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
เรื่องฝุ่นแดงที่ซิงเคอหยวนเป็นยังไงบ้างครับได้รับเป็นคดีพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ยังครับไอ้ตรงนั้นเป็นส่วนของ
อุตสาหกรรม
ความผิดเกี่ยวกับเรื่อง
วัตถุอันตราย
การออกใบกำกับภาษีใช่ไหมแล้วก็ในเรื่องมาตรฐานอุตสาหกรรม นะอันนั้นก็เป็น ต่อไป
เท่ากับว่าสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าน่าจะได้เห็นการออกหมายเรียกพยานใช่ไหมคะมาให้ข้อมูล
ถูกต้องครับถูกต้องนะครับขอเวลาพนักงานสอบสวนทำงานนิดนึงขอบคุณครับขอบคุณครับ